เออนี่ละแก้ว การเดี๋ยวกูจะยกขึ้นจังซี่เลยเอ้ยเอา มาจัดเตรียมเลยนี่ถือว่าฟู่เลยล่ะเอาเด้อ มึงทันทิชชู่ให้กูเริ่มเนี่ย ครับสวัสดีครับสวัสดีพี่น้องปองไปสุขุสุขคนเนาะครับมาพบมาพบช่องจ่าชาติทุ่งกุลาเนาะครับ ครับวันนี้มีโอกาสเนาะครับกลับบ้านเนาะครับเอ่อมาเยี่ยมบ้านอยู่ อำเภอเกษตรวิสัยจังหวัดร้อยเอ็ดเนาะครับทุ่งกุลาคือเนาะพี่น้องเนาะ วันนี้เอาเมนูมาฝากพี่ตัวน้องครับเป็นเมนู ใส่ย่างเนาะพี่น้องเนาะสิใส่เสียวมาย่าง เบิ่งบรรยากาศรอบๆเนาะพี่น้องเนาะบรรยากาศดีพี่น้องเขากำลังม่านเนาะครับเขากำลัง เอ่อ กำลังถอกเนาะพี่น้องเนาะบรรยากาศอีสานบ้านเฮาคือเก่าเนาะครับนี่สิให้มาเบิ่งวิธีขั้นตอนนะครับพาพี่พาน้องมาเบิ่งขั้นตอนการเฮ็ดเนาะพี่น้องเนาะ ตัวนี้ก็สิตำเครื่องเนาะพี่น้องมีพริกไทยดำพริกไทยขาวแล้วก็มีหากผักชีเนาะพี่น้องเนาะ ใส่เข้าไปเลย สูตรบ่ตายตัวเด้อพี่น้องเนาะอร่อยไม่ซ้ำจำสูตรไม่ได้คือเก่าเนาะครับเนาะ โอ้ เอาเนาะครับตอนนี้เฮาตำแหลกเรียบร้อยเนาะพี่น้องเนาะ เฮาสิเอาใส่ถ้วยก่อน อร่อยไม่ซ้ำจำสูตรไม่ได้ แล้วก็ใส่นี่เนาะครับซอสหอยเนาะครับเนาะ ตัวนี้เป็นสูตรของจ่าชาติทุ่งนาเนาะครับ พี่น้องบางคนอาจสิเฮ็ดสูตรบ่คือกันเด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่าใส่เฮาสองโลเนาะครับเฮาก็ กะปริมาณเอาเนาะพี่น้องมันบ่ตายตัวเนาะหมดพอดีพี่น้องเอ้ย นี่ แล้วก็ผงนัวเนาะผงวิเศษเด้อพี่น้องเด้อเอา ห้อยใส่รสก็ประมาณ พอแซ่บเนาะพี่น้องเนาะนี่ ใส่หน่อยแซ่บหน่อย แล้วก็ผงปรุงรสตัวนี้เป็นรสดีเนาะพี่น้องเนาะ ลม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  กะเอาเนาะพี่น้องเนาะ นี่ ประมาณนี้นะครับเราคนให้เข้ากันบ่ยากพี่น้อง แล้วเราก็สิหมักเนาะครับเนาะ คนให้เข้ากันก่อนก็สิหมัก เอาเนาะครับตัวนี้เราใส่น้ำตาลไปน้ำหน่อยหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะมันสิเกิดตุยๆเลยพี่น้องเอ้ย ก็สิประมาณนี้เนาะครับเนาะ ก็สิหมัก คั่นเนาะครับเนาะ มื้อนี้ ลืมถุงมือเด้อพี่น้องเด้อ ก็สิบ่ต้องใส่ถุงมือดอกปกติคันเฮ็ดกินหลายๆคนก็ต้องใส่ถุงมือเนาะครับเนาะ อันนี้จ่าชาติทุ่งนาเฮ็ดกินผู้เดียว ก็เลยสิบ่ใส่เด้อพี่น้องเอ้า ก็ต้องสะอาดจักหน่อยเนาะมือก็ล้างเรียบร้อยพี่น้องเอ้ย มันสิแซ่บเข้าไปนำกันดอก คั่นเข้าไปเลยครับต้องคั่นให้มันเข้าเด้อครับ ให้เครื่องมันไปเข้ากับใส่กับ มันสิหอมนี่พี่น้องคั่นขึ้นหอมห่วยๆเลยครับเนี่ยพุ่น หอมพริกไทยเนาะครับเนาะพริกไทยแหน่หากผักชีแหน่ นี่เนาะพี่น้องเนาะนี่ เจียวเลยนี่ แบบนี้แนวนี้ มาแซ่บๆเหมือนกันเด้อพี่น้องเด้อบัดนี้สวยเบิ่งตอน เอ่อเดี๋ยวสิสิไปย่างนะครับเดี๋ยวไปดังไฟพี่น้องบัดนี้เฮาหมักไว้พอดีกับดังไฟ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องป้องไปสุขุสุขคนนะครับ เมื่อพบกับช่องจ่าชาติทุ่งกุลานะครับอีกรอบนึงครับพี่น้องเนาะตอนนี้ใส่สุกเลยพี่น้องนี่นี่ ที่เด็ดเลยครับเนี่ยอู้หวนเลย อู้ปุ่นทีมทีมทีมงานพ่อครัวทั้งหลังนะครับเนาะ ครับวันนี้เป็นเมนูใส่ย่างนะครับบรรยากาศทงไฮทงหน้านะครับไก่สีเขียวของพี่น้องก็อยู่บ้านเฮานะครับเนาะ กับผักแก้มก็มีผักสลัดนะครับเนาะมี ผักกันเนียงก่อนเนี่ยเขาเป็นผักยังเหรอ
ผักไอ้ผักหอม
ต้นหอมผักชีนะครับเหี่ยวๆเนี่ยพี่น้องเอ้ย แล้วก็มีบักพริกแดงเนาะครับเนาะน้ำจิ้มเป็นน้ำจิ้มเอ่อ น้ำมะขามเลยพี่น้องเนาะพี่น้องเห็นมั้ยเนาะ
คนครับ
สูตร แม่ออกเนาะพี่น้องเนาะ เอามื้อนี้มาครับเอ่อ เอฟ ซี นะครับนี่
สวัสดีครับผมกาดทุ่งกุลาครับผม
กาดทงกุลาเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> ฝากเนาะครับเฮ็ดช่อง YouTube เนาะ
ครับผม
เฮ็ดช่อง YouTube อยู่ในสังกัดทีมงานจ่าชาติทุ่งกุลาเนาะพี่น้องเนาะ ก็ฝากพี่น้องเข้าไปกดติดตามเป็นกำลังใจให้นะพี่น้องเด้อ เอามา เพื่อความฉลองเนาะบ่ได้พอกันโดนเลยพี่น้องเอ้ย ก็สุขเมืองฟ้ามีแต่แดดกับฝนนะพี่น้องเนาะสำหรับจ่าชาติก็คือเก่าแล้วพี่น้องบ่ต้องเว้าหลาย
ดำ
น้ำไม่ต้องเดี๋ยวท้องเสียกันว่า ทีมงานพ่อครัวเขาก็ย่างทั้งหลังถ่ายนะครับว่าที่แค้นกล้องเบิ่งเลยเนี่ยตั้งกล้องบ่คือเก่าพี่น้อง แต่คนก็บ่เที่ยงเลยเนี่ย มาครับมื้อนี้ข้าวเหนียวฮ้อนๆเนาะ จวดจ้าด้วยกันบ่เนี่ย
จดจัดด้วยกัน
โอ้มามากินข้าวได้ครับเด้อ ผม
ป้ายแดงไว้แน่นี่
ไปเดียงเพิ่นได้แล้วครับ <laughs> มากินข้าวนำกันนะครับเนี่ย นี่เนาะพี่น้องมาเนี่ย นี่เด้อ เมนูใส่เนาะครับย่างฮ้อนๆครับเย็นๆ จวดจ้าดเลยครับ เพิ่นมาขายลอตเตอรี่พี่น้องรางวัลที่หนึ่งนะครับมานำเอาเลยนะครับเนี่ย <laughs> มาคำแรกแห่งหมานพี่น้องเอ้ย
ใส่เลยเดี๋ยวนี้
อืม
หวานครับ ครับ
แซ่บป่ะ อืม เรากินฮ้อนก็เย็นก่อนล่ะ โอ้ หอมพริกไทยแล้วนี่เนาะ หอมไม่ห่วยเลย มาได้พอครัวกินหอมกันเด้อ
ซื้อสูตรแจ่วนะ
โอ้ผักทอลมเหมือนบรรยากาศร่มวีวีพี่น้องเอ้ย ทางบ้านเฮา มันก็เริ่มตากเขาแล้วนะครับเนี่ยเริ่มเกี่ยวเขาดอนะพี่น้อง พอดีได้มีโอกาสกลับบ้านนะพี่น้อง ก็ ตอนนี้ อันเพิ่นกำลังเฮ็ดร้านก๋วยเตี๋ยวทางนอกบ้านพอดี ก็เลยมาอาศัยสถานที่บรรทายเนาะ บรรยากาศ บ้านเฮาก็คือบ้านเฮาพี่น้องเอ้ย เฮ็ดคลิปเกี่ยวกับอิหยังก่อน
โอ้ยหลายอย่างครับ
บ่
หาอยู่หากิน
อืม
เล่นดนตรีแหน่
บ่ ทุกแนวเลยเด้อ
แนวครับ
อืม ฮ้วยว่าเสียงควายเลยบัดนี้
เพิ่นนอนตม อืม แซ่บแซ่บ
เปรี้ยวหวานดีเนาะ น้ำจิ้มมันสิออกเปรี้ยวหวานพี่น้องแล้วก็ถือกับใส่ ย่างฮ้อนๆเนาะหอมๆเนาะครับ แซ่บลองห่อจะค่ำกันนะ เอาแบบจังได๋ล่ะฮะ เครื่องเคียงผักเครื่องเคียงมีตัวนี้พี่น้องเอ้ย ก็ยังเขากินแฮมเบอร์เกอร์อยู่พี่น้อง อืม ผู้อยู่เบื้องหลัง หลายครับ
ม่วนพักอ่ะ
อืม พี่น้องสินำเห็นควนบ่เนาะ เพิ่นย่างอยู่ทางหลังกล้องครับกำลังทีมงานเพิ่นกำลังจัดการนะครับ มื้อแลงก็สิเป็นเมนูนี่เนาะครับเนาะ อันไหนก่อน
หลามเอียนบ่
พ่อครัว
หลามหลาม
หลามหลามเนาะมื้อแลงเนาะสูตรสูตรเมืองเลยพี่น้องเดี๋ยวมาพอกัน เพิ่นมารับกันความแซ่บแซ่บฮอดพี่หลอกแล้วว่า
แซ่บฮอดพี่หลอก
อืม บ่มีน้ำให้สดเนาะ เมนูกับแกล้มพี่น้องเอ้ย
โอ้แซ่บครับพี่น้องเลย
คำสองหลด มันยังจวด เสียบเขาท่า ปันเรือ
เรือจอด
อืม ครับตอนนี้เนาะครับเอ่อทาง เอ่อภาคอีสานเฮาเนาะครับตอนนี้ ก็เริ่มมีบุญกฐินเนาะครับออกพรรษาแล้วก็เป็นประเพณีวัฒนธรรมภาคอีสานเนาะครับเนาะ ตั้งหม่องมันก็จะบุญกฐิน รถแห่เตรียมตัวด้วยพี่น้องสายสายจวดด้วย
ใส่จวด
รถแห่ อืม อืม หนุ่มรถ อืมลูกโดดเอาป่ะ
อืมคักไปยัง
อืม ลองแบบนี้บ้าง
อืม
โอ้ของเถื่อนไปหน่อย เดี๋ยวนี้หัวน้ำ
สวยอันตรายตัวเนี่ย
ตัวเจ้าของบ่ตัวคนอื่นหรอก <laughs> ลมเริ่มมาพี่น้อง ลมหนาวลมอวยแล้ว
<coughs> สมัยเป็นเด็กน้อยไปเฮ็ดหลุมเนาะลมหนาวแบบนี้
อืม แม่น
ผาเบิน
พยางเราไปเฮ็ดไปอยู่ไสก่อน
หน้าเพบังบ่
เอออยู่ทางหน้าไปบังทางโนนยางเนาะ ปลาดุกหลายเนาะนี่เนาะ
โอ้ยคัก
ปลาดุกโอ้ปลาคันลมบีเบียงสิพี่น้องเอ้ยตะกี้เพิ่น เพิ่นบอกให้ไปมุดเอาอั่นขี้ตมเนาะ
งานสิต้มก็
ขี้ตมอยู่ในอยู่ในอยู่ในสาง
ไปท่าไว้
อืม มันเป็นวิถีอีสานพี่น้องแม่นอีหลี
อืม บักพริกมันก็เผ็ดส่ำบักพริกแหล้วเนาะ
แต่เก่าเขาว่าบักพริกสุกมันสิหวานเด้อ <laughs> อืม อืม จวดจัด
อืม
เป็นไง
ครับ
เกี่ยวเด้อ ผัก กินบ่มีผักก็เป็นไงพี่น้องเอ้ย
บ่แล้วเนาะ
อืม โอ้ อืม อืม ใกล้แล้วใกล้แล้ว <laughs> ฮ้อนบ่ พอแล้วมั้งเนาะ สุกแล้วบ่ อืมพอครัวว่า ได้แล้วพวงหนึ่งมาแล้ว
อยู่บ้านเอิ้นปุ่มเด้ครับ
อืม
ปุ่มแหม <laughs> หยิบมันบ่ถึงเนาะปุ่มเอาเลย
อืม โอ้เขียงในตำนานเนาะพี่น้องเนาะ ซีซีเอฟเขียงมาพี่น้อง <laughs> อืมคำสวงเลยพี่น้องเลย จวดจ้าดขนาด
แซ่บปากดีปานหยัง
อืมเขาว่ากับเขาสิแซ่บบ่แซ่บขึ้นอยู่กับบรรยากาศเด้อพี่น้องเด้อ บรรยากาศใดยังก็พาพาไปหมดซุแนว เอาอิ่มแล้วบ่ <laughs> ก็เลยนั่งยิ้มใส่เลยเนี่ย อืม อืม ตอนนี้จงไว้ตากล้องเนาะ นี่พี่น้อง ใส่ย่าง
มันหยาบ
เดี๋ยวตอนนี้สิจงไว้ให้เอ่อทีมงานเนาะครับเนาะ ตากล้อง กับทีมงานหลังหลังครัว เอานะครับ เป็นไงรสชาติ แซ่บป่ะ
แซ่บแซ่บผ่านครับผ่าน
น้ำจิ้มเป็นน้ำจิ้มสูตรแม่ออกเนาะครับ ก็เขาไปติดตามนะครับว่า เขาเป็นไผมาจังไดนะครับมาแต่ไสอีกอีกผู้หนึงเลยนะครับแม่กับแม่มาแต่ไสอีกก็ยังคนว่า <laughs> ครับก็ช่องจ่าชาติตรงหน้าก็สิเน้นเนาะครับตอนนี้ ก็พี่น้องเพิ่นก็อยากมาหาเนาะพี่น้องเนาะพี่น้องหลายๆคนเนาะครับก็ขันโควิดซาแล้วก็ผมก็ยินดีต้อนรับเนาะพี่น้องเนาะ คือเก่าแหละครับพี่น้องอีสานบ้านเฮา เอ่อกินกินข้าวกินปลาเนี่ยคันกิน กินกับคนถือใจหรือว่ากินกับคนที่เฮาปลื้มอยู่นี่มันมันแซ่บพี่น้องมันมีอรรถรสในการกินเนาะครับเนาะ ครับสำหรับมื้อนี้นะครับเอ่อการกระทำใดว่าจาใดเนาะครับที่บ่สุภาพ ผมครับ เอ่ออาจารย์กาดกุลานะครับก็สิขอโทษขออภัยพี่น้องเอ่อสู่ผู้สู่คนนะครับเนาะ สำหรับมื้อนี้มีหยังสิฝากบ่
อ่าขอฝากนะครับไอ้ช่องทาง YouTube นะครับหรือว่า Facebook นะครับกาดทุ่งกุลานะครับ
กาดทุ่งกุลา
ภาษาไทยครับเข้าไปเลยครับ
บ่
ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับ
อ๋อเขาไปกดไลค์กดติดตามนะครับเป็นกำลังใจเนาะพี่น้องเนาะ
ขอบคุณครับ
ครับก็คือเก่าแล้วครับจ่าชาติก็มานำเสนอเมนูนะครับเป็นเมนูแบบบ้านๆเนาะพี่น้องเนาะ เป็นย่างใส่กับบรรยากาศทงไฮทงหน้านะครับทางหลังเนาะ สำหรับมื้อนี้ผมกับกาดทุ่งนาก็ขอจากลาพี่น้องกันทีนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ